Ford Ranger ตอนเดียวขับเคลื่อน4ล้อนั่นเองนะคะกระจังหน้าให้ค่ะเป็นกระจังหน้า FORD ทำสีแดงตัดกับสีดำนั่นเองค่ะไฟหน้า Mustang สกู๊ปหน้าทรงฟิตค่ะคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วแบบมีหมุดนะคะล้อแม็กขอบ 16 นะคะกันชนท้ายเหล็กเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะก่อนที่เราจะไปดูกันค่ะว่าขวัญแต่งอะไรเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้าบ้างฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้กับช่องโปรฟอร์ดน้องขวัญด้วยนะคะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับขวัญข้าวช่องโปรฟอร์ดค่ะวันนี้เห็นหน้าขวัญก็ต้องเห็นหน้ารถ Ford Ranger แต่งสวยๆใช่ไหมคะ วันนี้ขวัญจะพาทุกๆท่านค่ะไปชมรถ Ford Ranger ตอนเดียวขับเคลื่อน4ล้อนั่นเองนะคะเราไปพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ
ตามมาเลยค่ะ
คันนี้นะคะก็เป็นตัวรถสีขาวค่ะเครื่องยนต์ 2,200 ซีซีให้แรงม้าสูงสุดถึง 160 แรงม้าค่ะและคันนี้นะคะพิเศษสุดค่ะขับเคลื่อน 4 ล้อเลยนะคะ ท่านไหนที่กำลังหารถนะคะไว้ใช้สำหรับการบรรทุกขึ้นเขาขึ้นดอยหรือว่าท่องเที่ยวแบบออฟโรดนะคะอย่าลืมค่ะนึกถึงรุ่น standard ของขับเคลื่อน4ล้อของเรานะคะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดชุดแต่งกันดีกว่านะคะ คันนี้นะคะ ด้านหน้าขวัญก็เปลี่ยนกระจังหน้าให้ค่ะเป็นกระจังหน้า FORD ทำสีแดงตัดกับสีดำนั่นเองค่ะและเพิ่มความสวยงามด้วยการใส่ไฟ LED ให้ 3 ดวงบนหน้ากระจังด้วยนะคะและในส่วนของไฟหน้านะคะขวัญก็อัปเกรดให้ค่ะเป็นไฟหน้า Mustang พร้อมทั้งใส่ไฟ LED และไฟ Daylight เพิ่มเติมให้ด้วยนะคะสวยงามมากเลยใช่ไหมคะไฟหน้าของเราค่ะและในส่วนของด้านฝากระโปรงหน้านะคะขวัญก็ใส่เป็นสกู๊ปหน้าทรงฟิตค่ะสกู๊ปหน้าใหญ่ค่ะสกู๊ปหน้ายอดฮิตของเรานั่นเองค่ะทำสีดำด้านตัดกับสีตัวรถนะคะ ด้านหน้าของเรานะคะก็ดูสวยงามมากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อเลยค่ะ ด้านข้างค่ะคันนี้ขวัญก็ใส่เป็นคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วแบบมีหมุดนะคะและก็เปลี่ยนล้อให้พร้อมลุยค่ะด้วยการเปลี่ยนล้อแม็กขอบ 16 นะคะใส่คู่ให้กับยางบิ๊กฮอนขอบ 16 ค่ะซีรีส์ยาง 26575 นั่นเองค่ะยางตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับการออฟโรดค่ะขึ้นเขานะคะเข้าป่าหรือว่าขึ้นดอยนั่นเองนะคะ และถัดมานะคะ เบ้ามือเปิดนะคะเบ้ารองมือเปิดตัวนี้ค่ะช่วยไม่ให้รถของเราเป็นรอยนั่นเองนะคะ และ นี่เลยค่ะบันไดข้างนะคะเดิมนะคะ รุ่น หัวเดียว 4x4 ของเรานะคะ จะไม่มีบันไดข้างค่ะ ขวัญก็ใส่บันไดข้างเพิ่มเติมให้นะคะ เพื่อให้เราสะดวกในการขึ้นรถนั่นเองค่ะ และถัดมานะคะ ลายสติกเกอร์ค่ะ ลายสติกเกอร์ตัวนี้นะคะ เบื้องต้นนะคะ ขวัญก็มีให้เลือกเป็นร้อยลายเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ชอบนะคะ สามารถเลือกตกแต่งออกแบบได้เองเลยนะคะ และในส่วนของไฟท้ายนะคะ ขวัญก็ใส่เป็นครอบไฟท้ายให้ค่ะ เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับไฟท้ายของเรานั่นเองนะคะ เรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของด้านท้ายค่ะ ฝากระบะท้ายนะคะ ขวัญก็ใส่เป็นสติกเกอร์เพิ่มเติมให้ค่ะ เพิ่มความสวยงามนะคะ และใส่ข้อมือเปิดพร้อมกับปลายดาบให้ด้วยนะคะ และถัดลงมาค่ะในส่วนของกันชนท้ายขวัญก็ใส่กันชนท้ายเหล็กเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะกันชนท้ายเหล็กตัวนี้ค่ะ เราสามารถรับน้ำหนักได้มากถึง 100 กิโลกรัมเลยนะคะ คงทนแข็งแรงจริงๆนะคะ และนี่เลยค่ะ Ford Ranger ของเรานะคะ กระบะท้ายของเราลึกถึง 511 มิลค่ะทำให้เราบรรทุกได้เยอะและก็หนักมากกว่าปกติด้วยนะคะ คันนี้นะคะรับรองค่ะว่าบรรทุก ของได้เยอะแล้วก็ จุใจคุณลูกค้ามากเลยนะคะ ขวัญก็ใส่กระบะ liner เพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงาม แล้วก็สะดวกในการใช้งานด้วยค่ะ เราดูรอบๆตัวรถกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของห้องโดยสารค่ะ รุ่น standard ของเรานะคะ ก็เป็นแบบ 2 ที่นั่งค่ะ พิเศษสุดนะคะ ด้วยการเพิ่มเบาะหนังมาให้จากโรงงานนะคะ สะดวกสบายแล้วก็ดูแลรักษาง่ายด้วยนะคะ เดี๋ยวขวัญขออนุญาตขึ้นรถกันนะคะ และรุ่นนี้นะคะเรายังมาพร้อมกับพวงมาลัยผ่อนแรงแบบไฟฟ้านะคะ น้ำหนักเบาขับง่ายสะดวกสบายด้วยค่ะ แล้วพวงมาลัยของเรายังเป็นแบบ multifunction นะคะ สามารถควบคุมเครื่องเสียงได้จากพวงมาลัยของเราเลยนะคะคันนี้นะคะก็เป็นเกียร์ 6 speed ค่ะ ขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ สามารถปรับเป็นขับเคลื่อน 2 ล้อ และขับเคลื่อน 4 ล้อได้นะคะ ตามลักษณะการใช้งานของคุณลูกค้าเลยค่ะ ภายในห้องโดยสารของเรานะคะ ก็กว้างขวางค่ะขวัญนั่งสะดวกสบายมากเลยนะคะ ภายในห้องโดยสารของเรานะคะ ก็ออกแบบอย่างเรียบหรูค่ะ คุมโทนสีดำนะคะ เพิ่มความเป็นสปอร์ตค่ะ ให้กับห้องโดยสารของเรานะคะ สวยงามเรียบหรูมากเลยใช่ไหมคะ เราดูในส่วนของชุดแต่งกันไปแล้วค่ะ และดูภายในกันไปแล้ว คิดว่าน่าจะถูกอกถูกใจใครหลาย ๆ ท่านแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวขวัญพาไปดูในส่วนของโปรโมชั่นกันดีกว่าค่ะ ว่าจะพิเศษขนาดไหนนะคะ ในส่วนของโปรโมชั่นนะคะ รุ่น standard ขับเคลื่อน 4 ล้อของเรานะคะ ราคารถค่ะไม่แพงเลยค่ะ ราคารถจะอยู่ที่ 562,000 บาทค่ะ ตอนนี้นะคะขวัญก็จัดโปรโมชั่นพิเศษค่ะ ฟรีดาวน์กันไปเลยค่ะ จองรถเพียงแค่ 3,000 บาท ก็รับรถสวยๆ แบบนี้กลับบ้านไปได้แล้วนะคะ ท่านไหนอยากจับจองเป็นเจ้าของ Ford Ranger ทุกรุ่นสามารถโทรหาขวัญได้ที่เบอร์ 094-659-9596 หรือคลิกรายละเอียดใต้ YouTube นี้ได้เลยนะคะ ขวัญยินดีให้คำปรึกษาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ในเรื่องของโปรโมชั่นต่างๆ หรือการแต่งรถในแบบต่างๆ ก็มีให้เลือกมากมายเลยนะคะ นั่งดู YouTube อยู่ที่บ้านก็สามารถจองรถง่ายๆกับขวัญด้วยการโอนเงินผ่านบัญชีบริษัท ปลอดภัย 100%ขวัญมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านส่งมอบรถให้ถึงที่ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ ก่อนจบการรีวิวในวันนี้นะคะ ขวัญต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ดูรีวิวของขวัญตั้งแต่ต้นจนจบ อย่าลืมนะคะนึกถึงรถฟอร์ดคิดถึงขวัญข้าว อย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อที่ไหน ถ้ายังไม่ได้คุยกับขวัญนะคะ วันนี้ขวัญขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอไปส่งมอบรถสวยๆคันนี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ